อริยะเมตโยโพธิสัตว์นโมพุทธายะอิมินาสการนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาราพังประสิทธิเมรนนะครับตอนนี้ขออนุญาตยังไม่อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่าจะลำกันแล้วนะครับนะครับก็มาดูการลำกันก่อนเลยนะครับขออนุญาตยังไม่อ่านคอมเมนต์นะครับวันนี้ขอพรให้คุณชุดติมาชุติมาแล้วก็เอฟซีของแม่เอฟซีแดนไกลเอฟซีแดนไกลนะครับ้วยลำปูปาริจิต ด้วยแรงศรัทธานะครับมีลำ9คนผลไม้9อย่างจเต็มน้ำ9ขวดแม่อวยพรเลยอวยพรเทพศรีเลยแม่ขออำนาจผู้ทุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าผู่ยศสุวรรณและเจ้าผู่ปาะหลิกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าแม่สรงรับน่าจะมีคนนี้นะจ้าวนาคพี่น้อง สอยู่ในณที่บ้านกุกบเจ้าบ้านหลักเมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าหวยเจ้าูเจ้าูเจ้าขาทั้งหลายจงมาเป็นพยานให้พเขาโคให้เขามีความสูงความเจริญทิศอะไรก็โคให้สูงความวุปัตานาด้วยเถิดสาธุสาธุนะครับสาธุเป็นนักเรียนเดนะเนเรีย เดนน้ไปโรงเรียนนครับไปไปตอนนี้ครับก็ให้น้องน้ำมลนะครับมาเตรียมตัวลามไปก่อนครับไปนะครับช่วงนี้กำลังจัดเร็ยกล้องอยู่นะครับมันเยอะเะลือเกินก็จัดเต็มเลยนะครับันกล้องให้แม่ใหญ่นเดียแม่แเลยเดี๋ยวผมลังเสิร์ฟัเอาช่วงนี้ก็จัดเต็มนะครับแหเข้ามาดูเยอะเลยนะครับเข้ามาดูกันเลยนะครับนะครับไม่ใช่อะไรนี่ผมจัดเต็มให้เลยนะครับ อย่ามาใกล้ผมนะครับอย่ามาใกล้นะครับผมที่ตัดเต็มอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ช่างดำไล์สดแทนพี่มานานนะครับก็ดูคนไหนสวยคนไหนงามก็ดูเอาคนไหนแก่คนไหนเท่าก็ดูเอานะครับก็จัดไปเลยนะครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยเอาเลยนะครับนะครับเข้าฟังกันก็ดูการรํากันก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วยดันๆันดันหน่อยนะครับโอเคอยู่ครับดันดันนะครับ mm hmm. เวลานี้ยงมีน้อยครับรีบเข้ามาเลยนะครับรีบแห่กันเข้ามาเลยนะครับ mm hmm. จังหวะดีๆไม่มีอีกแล้วนะครับ mm hmm. ช่างดำมาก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 ค่ะอะไรครับอ้าวยาวแล้วนะครับอ้าวอ้าวเอาเลยครับใครอยากราก็ราเลยนะครับอยู่บ้านก็เต้นได้นะครับอยู่นี่ก็เต้นดีนะครับอ้าวยกกันหน่อยจ้าเอาแม่ผู้ใหญ่เยอหน่อยจ้าเยกหน่อยนะครับก็รากันแล้วนะครับเอาป๋าจิมมี่คือคืนนะครับเออเงียบครับป๋า พอม,มาดูการลากันก่อนนะครับในขณะนี้ <มา S 1> นะครับขอบคุณครับอ้าวโยกโยกโยกอ่าดูน้องน้ำมนต์หน่อยนะครับให้ดูกันทุกคนนะครับไม่ค่อยเน้นนะครับเรี่าจายดูทุกคนนะครับดูทั้งฝั่ง u ูท b e ด้วยนะครับเนี่ย เขาทาอะไรนี่เดินไปเดินมานะครับก็หาจุดสําคัญสําคัญนะครับเราก็ต้องหาจุดสําคัญนะครับก็อยู่ตรงหน้าเราอยู่แล้วครับจุดสําคัญอ้าวยาวหน่อยครับอะไรเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันต้องเป็นคอนเทนต์ของใครของวันนะเออมันมันไม่ได้สมหวัดีกสิทธิ์นะครับ ลำนะครับลำด้วยนะครับตอนนี้นะครับจุดแรกนะครับคนอะไรครับเนี่ยนะครับก็มีแม่ผู้ใหญ่นะครับป้าฮันนี่นะครับแล้วก็ลุงจิมมี่ด้วยนะครับเราไม่ดันมาหน้ามาต่อยแล้วเห็นเขามาต่อยนะครับมาต่อยแล้วก็แม่แม่แม่คำใสแล้วก็คนอื่นๆอีกชอบใครชอบใครก็ดาวน์มินจคนนั้นแหละครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดันครับขอบคุณครับนี่ชอบป้าแตนก็ดันป้าแตนนะครับนี่นะครับป้าแตนดูครับเนี่ยเสียบตาเสียบตาละวะทำไมแก่กว่าเดิมครับป้าแตนใหม่ขั้นจั้หน่อยได้ครับนี่นเดึงนิดนึงโอุ้ณมาถ่ายแล้วชอบมาพ่อป้าไม่เอาแม่มาด้วยเลยลืมลืมลืมขอโทษครับขอโทษนะครับนี่ไปร oh ึเปล่าครับไปไปส่งพนักงานก่อนไปลาดก่อนี่ลุงจิมมี่ก็ลาก่อนไปดำน้ำ ดันหน่อยนะครับดันหน่อยนะครับถ้าไม่ดันก็เข้ามาเสริมยอดคิวหน่อยนะครับได้นะครับถ้าอยากดูป้าแตนเนี่ยเปิดให้ดูป้าแตนนะครับอ้าวเห็นไหมครับป้าแตนเนี่ยพอแล้วครับป้าแตนไม่ได้ใส่หมสนะครับป้าแตนไม่ได้ใส่แว่นอืมเนอยใจ อาตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วนะครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะครับอ่าก็โอเคแล้วนะครับถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วครับเสร็จแล้วนะเราก็ถึงเวลาออกข้างนอกดีกว่านะครับเวลาแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก็ อะไรพี่สุขภาพาาร่างกายแข็งแรงตลอดไปเลยค่ะ FC แม่เหรอ FC แม่ก็ FC แดนไก่นะคะก็เหมือนกันค่ะก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะที่สิ่งไหนขอให้สมปรารถนาทำธุรกิจการงานใดๆอยู่ก็ขอให สำเร็จย <oh> okay, uh um um ิ่งขึ้นไปเลยนะคะสาธุครับผมโอเคครับอยู่นู่นกินอีกเข้าขึ้นอีกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ล้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็มาชมกันความงามขององค์ปู่กันอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะ นะครับรำสวยมามากนะครับคุณอาคุณอรุณทิพย์นะครับก็ส่งสติ๊กเกอร์มาให้นะครับคุณป้าลําไพยตรงนี้สวยมากเลยใช่ครับตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็เปิดเพลงด้วยแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพลงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ